สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนผู้น่ารักทุกท่านนะครับ ท่านอยู่กับเราก่อนเกมอีกเช่นเคยครับ ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าโดนใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ทางด้านของเพจของเหลาร้อยหลานะครับ แล้วก็ช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลาเช่นกันนะครับ วันนี้มีให้กันวิเคราะห์ ให้นักลงทุนได้ตัดสินใจกันอีก สี่ คู่นะครับ วันศุกร์แบบนี้นะครับ ศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ไปสรุปผลเมื่อคืนก่อนนะครับ ให้ทางด้านของโมนาโกนะครับ ปปที่ ปปนะครับ แล้วก็กับพีรีไอโอเฟนนะครับ ก็คู่นี้เสียครึ่งนะครับ คู่ต่อไปเป็นทางด้านเลสเตอร์นะครับ ต่อลูกครึ่งให้รองที่สปาร์ตักมอสโกนะครับ คู่นี้ได้เต็มนะครับ คู่ที่สามเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ให้ต่อทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ใครได้เสมอก็รอดไปนะครับ ใครได้ราคาที่ปปก็เสียครึ่งนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับ ต่อให้กับเรียลเบติสให้รองที่เรียลเบติสนะครับ ก็วิ่งไม่ทันนะครับ โดนไปสี่เม็ดเลยนะครับ คู่นี้เข็นไม่ขึ้นจริงๆนะครับเรียลเบติสก็ขออภัยไว้ด้วยครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์กันใหม่นะครับ วันศุกร์แบบนี้มีหลายลีกนะครับ วันนี้ก็มีทั้ง พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบุนเดสลีกาลาลีกาสเปน แล้วก็กันโชซีอาเหมือนเดิมนะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับ คู่ที่สองเป็นทางด้านของบุนเดสลีกาไมส์นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของมุนเซนกันบลักนะครับ ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับ คู่ที่สามเป็นทางด้านของเอมโปลีครับ เปิดบ้านรับการมาเยือน เจนัวนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นแอตเลติกบิลเบานะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของคาดิสนะครับผม วันนี้นะครับก็ไปดูทางด้านของเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับ คู่แรกของเรานะครับเซาท์แฮมป์ตันครับ ต่อที่ปอปอให้กับแอสตันวิลล่านะครับ คู่ที่สองเป็นทางด้านของไมส์นะครับ ต่อเสมอนะครับกับมุนเซนกันบักนะครับ แล้วก็คู่ที่สามเป็นเอมโปลีต่อปอปอให้กับเจนัวนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นแอตเลติกบิลเบานะครับ ต่อให้กับคาดิสหนึ่งลูกนะครับผม คู่แรกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปวิเคราะห์กันก่อนเลยนะครับ วันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดเซนต์แมรี่นะครับ อุณหภูมิ แปด องศานะครับ รับการมาเยือนของสิงห์พยองนะครับแอสตันวิลล่าที่แพ้มาติดกัน สี่ นัดแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เล่าก่อนเกมจะมาเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับ ทั้งคู่นะครับพบกันมา หก ครั้งนะครับ เป็นทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันครับที่มีสถิติเหนือกว่าชนะได้ถึง สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าชนะได้ หนึ่ง ครั้ง โดยครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับที่ชนะได้นะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นเซาท์แฮมป์ตันไปเยือนแอสตันวิลล่าชนะมาได้นะครับ สี่ต่อสาม นะครับ เปิดบ้านรับแอสตันวิลล่าในปี สองพันยี่สิบ ก็ชนะได้นะครับ สองศูนย์ ไปเยือนในปี สองพันสิบเก้า นะครับเซาท์แฮมป์ตันชนะได้ สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปย้อนไปปี สองพันสิบหก เซาท์แฮมป์ตันก็ชนะได้ สี่สอง นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นการเสมอกันนะครับ ในบ้านของเซาท์แฮมป์ตัน วันนี้นะครับจากเบอร์มิงแฮมนะครับเดินทางหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรมายังเซาท์แฮมป์ตันนะครับทางด้านของ ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับผม ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับ ทั้งคู่นะครับอยู่ติดกันเลยนะครับอันดับที่สิบสี่แล้วก็อันดับที่สิบห้านะครับโดยที่แข่งกันไปสิบนัดนะครับเซาท์แฮมป์ตันมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับประตูได้เสียลบอยู่สามลูกนะครับชนะสองเสมอห้านะครับแพ้สามครั้งนะครับโดยประตูเสียถึงสิบสองประตูนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับสิบห้าแข่งสิบนัดมีสิบคะแนนนะครับ ประตูได้เสียลบอยู่ห้าประตูนะครับผมแล้วก็ การชนะเนี่ยชนะได้มากกว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะสามเสมอหนึ่งนะครับแพ้ถึงหกครั้งนะครับทางด้านของผู้มาเยือนนะครับ หกนัดหลังสุดผลงานของทั้งคู่นะครับที่ผ่านมานะครับล่าสุดเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันนะครับฟอร์มดีครับไปชนะทางด้านของวัตฟอร์ดมาได้ก่อนหน้านั้น ไปเสมอเชลซีในบ้านแบ่งแต้มมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอเบอร์ลี่ในบ้านของตัวเอง สองสอง ชนะลีดนะครับ หนึ่งศูนย์ ในบ้านของตัวเองนะครับไปเยือนเชลซีครับ แพ้มา สามหนึ่ง แล้วก็รับการเยือนของวูฟนะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับแพ้ติดกันมาแล้วสี่นัดนะครับทั้งในบ้านและก็การไปเยือนนะครับโดยที่นัดล่าสุดรับการไปเยือนของเวสต์แฮมนะครับแพ้ไป สี่หนึ่ง ไปเยือนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับแพ้ สามหนึ่ง รับการไปเยือนของวูฟแพ้ สามสอง ไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแพ้ สองหนึ่ง แล้วก็ไปเยือนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับเชลซีแบ่งแต้มมาได้นะครับในการไปเยือนผลงานของแอสตันวิลล่านะครับผม ทั้งคู่นะครับก็ผลงานในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับสามนัดหลังเนี่ยก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับโดยที่เสมอกับเบิร์นลี่ก่อนนะครับแล้วก็ ไปชนะทางลีดได้นะครับแล้วก็ แพ้ใน บ้านให้กับวูฟแฮมป์ตันเท่านั้นเองนะครับสามนัดหลังสุดของผู้มาเยือนบ้างครับไปเยือนอาร์เซนอลแพ้ สามหนึ่ง ไปเยือนสเปอร์แพ้ สองหนึ่ง แต่ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับอันนี้คือสามนัดหลังของแอสตันวิลล่านะครับก็พิจารณากันได้นะครับผม ความยากง่ายของแมตช์วันนี้นะครับเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันให้ที่สองคะแนนแล้วก็ผู้มาเยือนก็ให้สองคะแนนนะครับโดยที่เกมต่อไปเซาท์แฮมป์ตันจะไปเยือนนอริชนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่ารับการมาเยือนของไบรตันในบ้านของตัวเองนะครับความยากอยู่ที่สามคะแนนนะครับ แต่เซาท์แฮมป์ตันจะมีงานหนักที่ต้องไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับในนัดที่สามนะครับผม วันนี้ก็น่าจะใส่กันเต็มที่นะครับเพื่อให้มีคะแนนติดไม้ติดมือกันนะครับผม ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เล่นที่รอเช็คความฟิตนะครับของทางเซาท์แฮมป์ตันก่อนนะครับเป็นทางด้านของโบจ้านะครับที่ลงไม่ได้นะครับ เป็นกองหน้านะครับแล้วก็ทางด้านของแจ็คสตีเฟนนะครับกองหลังก็เช็คความฟิตอยู่นะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับตัวหลักเลยนะครับเจคอบเลมซี่นะครับกองกลางทำเกมตัวสำคัญลงไม่ได้นะครับแล้วก็เบอร์ทานตาวเล่นะครับเช่นกันนะครับ ก็ยังมีตัวทดแทนได้อยู่นะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเดนนี่อิงก็ยังอยู่นะครับผมวันนี้นะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับดาวซันโวนะครับเป็นทางด้านของโบจ้านะครับที่ลงไม่ได้วันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับ เป็นทางด้านของแดนนี่อิงนะครับยิงได้สามประตูแล้วก็เป็นแม็กกินนะครับยิงได้สองประตูนะครับ วันนี้ครับเราก่อนเกมเราไว้ว่านะครับทั้งคู่นะครับวันนี้น่าจะจัดกันเต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์แล้วก็เตะกันคู่เดียวด้วยอ่ะอุณหภูมิพอเหมาะแบบนี้นะครับ เหลามาแล้วนะครับวิเคราะห์มาแล้วนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมีสถิติที่เหนือกว่าด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของแอสตันวิลล่าแพ้มาสี่นัดติดน่าจะเถียงไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่ราคาอยู่ที่ปป มันก็ยังเผื่อใจไปที่สิงห์พยองเหมือนกันนะครับแต่ดูผลงานแล้วไม่น่ารอดนะครับวันนี้ครับเหลาก่อนเกมครับคู่แรกแบบนี้เปิดหัวด้วยเซาท์แฮมป์ตันครับให้ต่อไปที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับปปนะครับผมคู่แรกนะครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับไปทางด้านของบุนเดสลีกาของเยอรมนี ไมซ์เปิดบ้านโอโปอารีนานะครับรับการมาเยือนของมุเช่นกันบลักนะครับอุณหภูมิที่เก้าองศาอากาศค่อนข้างดีนะครับเริ่มหนาวกันแล้วนะครับทางด้านของยุโรปนะครับ ไมซ์วันนี้นะครับ หลังจากฟื้นคืนชีพมาได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็มาเจอกับงานหนักเลยนะครับทางด้านของมุเช่นกันบลักวันนี้นะครับ ทั้งคู่นะครับพบกันมาหกครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของมุเช่นกันบลักที่สถิติเหนือกว่าไมซ์เจ้าบ้านนะครับโดยที่ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของเจ้าบ้านไมซ์นะครับไปเยือนแล้วก็ชนะมุนเช่นกันบลักมาได้นะครับก่อนหน้านั้นเป็นทางด้าน ของมุนเช่นกันบลักทั้งนั้นนะครับชนะ สามสอง ในปี สองพันยี่สิบ นะครับทั้งเหย้าและเยือนนะครับชนะ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า เป็นมุนเช่นกันบักครับชนะได้ สามหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบแปด มุนเช่นกันบลักชนะในบ้านของตัวเองนะครับกับไมซ์ถึง สี่ศูนย์ นะครับคู่นี้ยังไม่เสมอกันนะครับหกนัดหลังสุดโดยที่ไมซ์ชนะหนึ่งนะครับมุนเช่นกันบลักชนะถึงห้าครั้งนะครับ วันนี้จากมุนเช่นกันบลักเยอรมันนะครับเดินทางมาที่ไมซ์หนึ่งร้อยแปดสิบหกกิโลเมตรนะครับก็ใช้ระยะทางพอสมควรนะครับ ตารางคะแนนบุนเดสลีกานะครับเป็นทางด้านของไมซ์นะครับอยู่อันดับห้าแข่งสิบนัดมีสิบหกคะแนนนะครับประตูได้เสียบวกอยู่สี่ลูกนะครับทางด้านของมุนเช่นกันบลักครับ สิบนัดสิบสี่คะแนนนะครับไม่ห่างกันมากนะครับประตูได้เสียลบอยู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งฟื้นคืนชีพมาเหมือนกันนะครับ ฟอร์มกำลังดีกลับมาทั้งคู่นะครับน่าจะวันนี้น่าจะใส่กันยับนะครับมันเหมือนกันนะครับคู่นี้น่าติดตามนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับหกนัดหลังสุดเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งไปเยือนเบเลเฟลแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นก็รับการมาเยือนของเบเลเฟลนั่นแหละครับเสมอกันในบ้านนะครับ สองสอง แล้วก็รับการมาเยือนของอัลส์บวกนะครับชนะได้ สี่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นไปเยือนดอร์ทมุนด์แพ้ สามหนึ่ง รับการมาเยือนของ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับแพ้ สองหนึ่ง แล้วก็ไปเยือนเลเวอร์แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นการสะดุดสามนัดรวดนะครับในการแพ้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเหมือนเช่นกันบลักครับผลงานล่าสุดนะครับชนะทางด้านของโบคุมมาได้นะครับ สองหนึ่ง ชนะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเลยนะครับในเดเบโพคาครับถึง ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ไปเยือนทางด้านของแฮท่าแพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับ รับการไปเยือนของสตุตการ์ดนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนวูฟอ่าวกบวกนะครับ ชนะได้ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็รับการไปเยือนของดอร์ทมุนด์ก็ชนะได้ สามหนึ่ง นะครับเรียกกันได้ว่าเจอทีมใหญ่นี่ไม่กลัวนะครับทางด้านของมูเช่นกันบลักนะครับ ผลงานของทั้งคู่ในบ้านนะครับสามนัดหลังเนี่ยทางด้านของไมล์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโดยที่ชนะ เอาส์บวกนะครับในบ้าน สี่หนึ่ง เสมอเบเลฟิลด์ สองสอง แล้วก็แพ้ทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินครับ สองหนึ่ง มิเช่นกันบักยังมี ปัญหากับการไปเยือนนะครับโดยที่ล่าสุดไปเยือนทางด้านของแฮท่าเบอร์ลินก็แพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นวกบวกก็ชนะได้ สามหนึ่ง นะครับ ไปเยือนเอาส์บวกนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินแพ้ สองหนึ่ง ไปเยือนเลเวอร์แพ้ สี่ศูนย์ นะครับค่อนข้างมีปัญหานะครับทางด้านของมูเช่นกันบลักวันนี้นะครับแต่ฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงเหลือเกินนะครับทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับไม่รู้ว่าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงก็ติดตามเราก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับความยากง่ายของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านก่อนนะครับก็สามคะแนนนะครับไม่ไม่ยากมากไม่ง่ายมากนะครับก็ปานกลางนะครับแล้วก็ทางด้านของทีมเยือนก็สามคะแนนเช่นกันนะครับนัดหน้าไมไปเยือนอ่านัดหน้าไมรับการเยือนของโคโลนนะครับแล้วก็ไปเยือนสตุตการ์ดนะครับก็ไม่ไม่ยากนะครับ วันนี้ก็เป็นนัดที่ใหญ่นิดนึงนะครับหลังจากนี้ก็เป็นงานสบายนะครับของทั้งคู่นะครับโดยเช่น เมอร์เช่นกันบักนะครับรับการเยือนของกอยเทอร์เฟิร์สนะครับนัดต่อไปนะครับแล้วก็ไปเยือนทางด้านของโคโลนนะครับก็เป็นงานไม่ยากนะครับวันนี้ก็ต้องหวังมีแต้มกันทั้งคู่นะครับน่าจะมันกันอยู่นะครับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็รอเช็คความฟิตเป็นทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับซาไลนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่กองหน้าเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของ เจรามี่นะครับ ก็ยังรอเช็คความฟิตอยู่นะครับกองหลังนะครับทางด้านของผู้มาเยือนบ้างครับก็เป็นทางด้านของคาร์เมอร์นะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่ที่เหลือลงครบได้นะครับ ผู้เล่นที่เป็นดาวซันโวนะครับยิงได้สูงสุดของทางด้านของไมล์เป็นทางด้านของเบอร์คาร์ดนะครับยิงห้าประตูนะครับ แล้วก็ทางด้านของมูเช่นกันบลักนะครับเป็นฮอปแมนนะครับยิงสี่ประตูนะครับ วันนี้เราก่อนเกมนะครับวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะ ใส่กันมันเลยนะครับคู่นี้วิ่งสู้ฟัดกันอยู่แล้วนะครับ ผลงานของทั้งคู่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ วันไหนฟอร์มดีชนะได้หมดทุกทีมนะครับวันไหนฟอร์มไม่ดีเนี่ยทีมบ๊วยก็ยังแพ้นะครับ แต่ไมล์ต่อมาที่เสมอนะครับอาจจะไหลไปที่ปอปอวันนี้ให้รองไปที่มึนเช่นกันบลักนะครับผลงานค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมาทีเดียวนะครับ เราก่อนเกมครับคู่ที่สองนะครับให้รองไปที่มุนเช่นกันบลักนะครับ กินน้ำเต็มหรือจะรองที่ปอปอก็ได้นะครับผม ไปกันต่อที่คู่ที่สามนะครับไปกันทางด้านของอิตาลีนะครับกันโชซีอาอิตาลีนะครับเป็นทางด้านของเอมโปลีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวนะครับ วันนี้เตะกันที่บ้านของเอมโปลีอุณหภูมิสิบสององศานะครับ เมฆเต็มท้องฟ้าทางด้านยุโรปวันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับผลงานที่เจอกันมาหกนัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของเจนัวสถิติเหนือกว่านะครับแต่ผลงานช่วงนี้ไม่ดีเลยนะครับ ล่าสุดเจอกันปี สองพันสิบเก้า นะครับเจนัวไปเยือนเอมโปลีชนะได้ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบแปด เจนัวรับการเยือนของเอมโปลี เจนัวก็ชนะได้ สองหนึ่ง นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เจนัวก็ไปเยือนชนะได้ สองศูนย์ นะครับปี สองพันสิบหก เป็นเจนัวเสมอกับเอมโปลีในบ้านนะครับแล้วก็ชนะเอมโปลีในบ้านได้นะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ย้อนไปนะครับที่เอมโปลีชนะได้ก็ปี สองพันสิบห้า เลยนะครับเอมโปลีชนะในบ้านของตัวเองนะครับให้กับเจเจนัวเนี่ยสองประตูต่อศูนย์นะครับผมจากเจนัวนะครับเดินทางมายังเอมโปลีวันนี้นะครับใช้ระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ไปต่อกันที่ตารางคะแนนนะครับเอมโปลีครับผลงานโดดเด่นนะครับ อยู่ที่แปดของตารางนะครับแข่งสิบเอ็ดนัดมีสิบห้าคะแนนประตูได้เสียในลบอยู่ห้านะครับค่อนข้างจะเสียเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านของเจนัวยังจมอยู่ท้ายตารางนะครับหนีตกชั้นกันอยู่นะครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดมีแค่แปดคะแนนนะครับ ประตูได้เสียลบอยู่เจ็ดนะครับเรียกกันได้ว่าสูสีนะครับในการเสียประตูนะครับคู่นี้นะครับเอมโปลีเสียยี่สิบเอ็ดลูกนะครับเจนัวเสียยี่สิบสองลูกเลยนะครับผม ทั้งคู่นะครับสถิติหลังสุดนะครับหกนัดหลังสุดผลงานเนี่ยเป็นทางด้านของเอมโปลีครับที่มีชัยชนะมากกว่านะครับ ล่าสุดไปเยือนทางด้านของซัสซูเอโลนะครับชนะได้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็รับการเยือนของอินเตอร์แพ้ไป สองศูนย์ ไปเยือนของเซเลนิติน่านะครับก็ชนะได้ สี่สอง รับการไปเยือนของอาตาลันตาโดนไป สี่หนึ่ง นะครับแพ้แล้วก็ไปเยือนโรม่าก็แพ้ สองศูนย์ นะครับรับการมาเยือนของโบโลญญาชนะได้ สี่สอง นะครับส่วนทางด้านของเจนัวยัง หาคำว่าชนะไม่เจอในหกนัดนะครับโดยที่เสมอกับเวเนเซียนะครับเสมอกับสเปเซีย แพ้โตริโนในการไปเยือน สามสอง นะครับเสมอซัสโซเอโลนะครับในบ้านของตัวเอง สองสอง ไปเยือนทางด้านของซาเลอร์นิทาน่านะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ เสมอกับฮาเลสเวโรนานะครับสามประตูต่อสามนะครับผมวันนี้นะครับ เจนัวจะชนะได้หรือไม่นะครับ ผลงานในบ้านของเอมโปลีค่อนข้างจะ หาคำว่าชนะไม่เจอเหมือนกันนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแพ้กับมิลานนะครับอินเตอร์มิลานนะครับ สองศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้กับอาตาลันตา สี่หนึ่ง ชนะล่าสุด ชนะโบโลญญานะ สี่สอง ก่อนหน้านั้นก็แพ้ซามโดเรียไป สามศูนย์ นะครับในบ้านของตัวเองนะครับแพ้ให้เวเนเซีย สองหนึ่ง นะครับแพ้ให้กับลาซิโอด้วยนะครับ สามหนึ่ง เป็นงานหนักทั้งนั้นนะครับแล้วก็เก็บแต้มไม่ได้นะครับโดยที่แพ้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทางด้านของเจนัวครับในการไปเยือนเนี่ยล่าสุดไปเสมอกับสเปเซียมาได้นะครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับโตริโน่ สามสอง แพ้ให้กับ ซาเลนิทาน่านะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอโบโลญญาได้นะครับชนะล่าสุดเนี่ยไปชนะทางด้านของกายาลี่นะครับ สามสอง แล้วก็ไปแพ้ทางด้านของอินเตอร์มิลานมานะครับ สี่ศูนย์ นะครับ ทั้งคู่นะครับผลงานทั้งเจ้าบ้านทั้งคนไปเยือนนะครับก็แพ้เยอะเหมือนกันทั้งคู่นะครับวันนี้ ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ลงสนามไม่ได้แล้วก็โดนแบนนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเป็นทางด้านของสโตจาโนวิกนะครับกองหลังตัวหลักนะครับที่โดนแบนนะครับลงไม่ได้นะครับทางด้านของเจนัวก็มีทางด้านของฟาเลสนะครับแล้วก็เดสโตนะครับกองหน้ากับมิดฟิลด์นะครับที่ลงสนามไม่ได้วันนี้นะครับยังรอเช็คความฟิตอยู่ที่เหลือก็น่าจะหายเจ็บกลับมาได้นะครับแล้วก็ลงสนามได้วันนี้นะครับ ค่อนข้างจะต้องลุ้นกันอยู่พอสมควรนะครับทางด้านของทีมเยือนนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับผู้ที่เป็นดาวซันโวของทีมเนี่ยเป็นทางด้านของพี่นามน พี่นามองตี้นะครับยิงได้สี่ลูกนะครับทางด้านของเรสโตนะครับทีมมาเยือนเนี่ยยิงหกลูกแล้วก็คริสซิโต้นะครับยิงห้าลูกนะครับ เราก่อนเกมนะครับวันนี้เหล่ามาแล้วนะครับวิเคราะห์มาแล้วนะครับคู่สามแบบนี้นะครับเอมโปลีเหนือกว่าแน่ๆแต่ต่อแค่ปอปอเองนะครับ วันนี้นะครับให้ทางด้านของเจนัวดีกว่าครับลุ้นกันที่มีแต้มกลับบ้านนะครับใครได้ราคาที่ปอปอก็รองได้นะครับเราก่อนเกมให้รองที่ปอปอหรือครึ่งลูกนะครับ วันนี้นะครับคู่สามนะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นทางด้านของแอตแลนติกบิลเบานะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของคาดิสนะครับทีมก็จมท้ายตารางเหมือนกันนะครับทางด้านของคาดิสนะครับวันนี้ แอตแลนติกบิลเบาเล่นที่สนามของตัวเองนะครับอุณหภูมิเก้าองศาแต่พยากรณ์อากาศว่าอาจจะมีฝนตกอีกแล้วนะครับทางด้านของสเปนนะครับวันนี้ ผลงานพบกันทั้งหมดที่เจอกันมาสี่นัดนะครับเป็นทางด้านของแอตแลนติกบิลเบาชนะได้สองครับคาดิสชนะได้สองครั้งนะครับคนละห้าสิบ ห้าสิบยังไม่เสมอกันนะครับโดยที่ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของแอตแลนติกบิลเบาไปเยือนแล้วก็ชนะได้ถึง สี่ศูนย์ นะครับ ย้อนไปปี สองพันยี่สิบ นะครับคาดิสมาเยือนแล้วก็ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันหก นู่นเลยนะครับบิลเบาชนะได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปี สองพันห้า คาดิสชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเรียกกันได้ว่าอาจจะมีแพ้ทางกันบ้างนะครับวันนี้ จากคาดิสครับเดินทางมายังบิลเบานะครับแปดร้อยสี่กิโลเมตรนะครับเดินทางไกลหน่อยนะครับทางด้านของผู้มาเยือนวันนี้นะครับ ตารางคะแนนของลาลิก้านะครับวันนี้เป็นทางด้านของแอตเลติกบิลเบาครับอยู่อันดับแปดแข่งไปสิบเอ็ดนัดนะครับมีสิบแปดคะแนน แล้วก็ประตูได้เสียบวกอยู่สี่ลูกนะครับทางด้านของคาดิสครับ แข่งไปสิบสองนัดนะครับแข่งมากกว่านะครับมีเก้าคะแนนเองนะครับประตูได้เสียลบอยู่แปดลูกนะครับโดยที่ประตูเสียเนี่ยลบ โดนไปถึงสิบเก้าลูกนะครับโดนยิงรองจากเลบันเต้นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านก่อนนะครับเป็นทางด้านของบิลเบาครับไปเยือนเรียลโซซิเดตนะครับแล้วก็เสมอมาได้ หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนเอสปันยอนนะครับเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง เช่นกันนะครับก่อนหน้านั้นรับการมาเยือนของบิยาริวชนะในบ้านของตัวเองครับ สองหนึ่ง รับการมาเยือนของอาราเบสนะครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนบาเลนเซียนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็รับการมาเยือนของราโยนะครับแพ้ไป สองหนึ่ง นะครับทางด้านของคาดิสครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เจอนะครับในหกนัดหลังล่าสุดเสมอกับเรียวมาโยก้านะครับ หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนบิยาริวเสมอได้ สามสาม นะครับรับการมาเยือนของอาราเบสแพ้ไป สองศูนย์ ไปเยือนเอสปันยอนก็แพ้ สองศูนย์ นะครับรับการมาเยือนของบาเลนเซียไร้สกอร์เสมอกันนะครับ ศูนย์ศูนย์ ไปเยือนราโยก็แพ้ไป สามหนึ่ง นะครับผม ผลงานของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านนะครับสามนัดหลังสุดเมื่อเป็นเจ้าบ้านชนะบิยาริว สองหนึ่ง นะครับชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ราโย สองหนึ่ง นะครับทางด้านของคาดิสสามนัดหลังยังไม่ชนะนะครับเสมอบิยาริวในการไปเยือนนะครับ สามสาม แพ้เอสปันยอน สองศูนย์ ในการไปเยือนแล้วก็แพ้ให้กับราโยครับ สามหนึ่ง ในการไปเยือนเช่นกันนะครับโดยที่คาดิสนะครับไปเยือนเนี่ยยิงได้ถึงสี่ลูกนะครับมีนัดเดียวที่ยิงไม่ได้นะครับที่เหลือยิงได้ทุกนัดส่วนทางด้านของแอตเลติกบิลเบาก็ยิงได้ทุกนัดเช่นกันนะครับผม ความยากง่ายของเกมในวันนี้นะครับบิลเบาเป็นงานง่ายเลยครับแล้วก็ที่เหลือนัดหน้านัดต่อไปก็ยังเป็นงานง่ายอยู่นะครับโดยที่หลังจากจบนัดนี้นะครับคาดิสเนี่ยให้หนึ่งคะแนนนะครับไปเยือนทางด้านของเลบาเต้ก็หนึ่งคะแนนนะครับรับกานาน่าในบ้านสองคะแนนนะครับแล้วก็ไปเยือนเคตาเฟ่ก็แค่หนึ่งคะแนนมีงานหนักนู่นเลยครับไปเจอกับเซบีย่ากับเรียวเบติสนู่นเลยนะครับทางด้านของคาดิสครับวันนี้สามคะแนนนะครับน่าจะเป็นงาน ยากระดับกลางๆนะครับของคาดิสแต่ผมว่าน่าจะเป็นงานยากพอสมควรนะครับแล้วก็นัดต่อไปไปเยือนทางด้านของเคตาเฟ่นะครับแล้วก็รับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดในบ้านก็เป็นงานหนักเหมือนกันนะครับ วันนี้ครับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เล่นอาจจะลงสนามไม่ได้วันนี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับตัวหลักเลยนะครับเป็นอินิโก้นะครับมาร์ติเนสกองหลังนะครับโดนแบนนะครับลงไม่ได้แล้วก็ยังต้องรอเช็คความฟิตของ ซาลาก้านะครับ กองกลางตัวทำเกมด้วยนะครับ ทางด้านของคาดิสครับคนเดียวครับรอเช็คความฟิตทางด้านของโจเซ่มาลี่นะครับกองกลางตัวสำคัญของทีมเลยนะถ้าขาดตัวนี้ไปก็น่าจะพังเหมือนกันนะครับขอให้ลงได้นะครับเพราะว่าต้องเช็คความฟิตอยู่เหมือนกันนะครับทางด้านของดาวซันโวของทีมครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเป็นทางด้านของวิลเลียมนะครับยิงไปสามประตูทางด้านของคาดิสทีมมาเยือนนะครับเป็นโลซาโน่นะครับยิงได้สี่ประตูนะครับผมวันนี้นะครับคาดิสค่อนข้างจะออกไปในทาง ใช้กำลังมากกว่านะครับในการกดดันของเจ้าบ้านนะครับแต่เจ้าบ้านน่าจะใช้เทคนิคที่แพรวๆเอาชนะได้นะครับวันนี้เราก่อนเกมวิเคราะห์มาแล้วนะครับ อยู่กับแอตเลติกบิลเบาดีกว่านะครับลุ้นกันที่เม็ดสองใครได้ราคาที่ครึ่งควบลูกก็รีบกดนะครับใครได้ลูกเต็มก็อาจจะรอกันนิดหน่อยก็ได้นะครับวันนี้ครับเราก่อนเกมให้ที่ต่อแอตเลติกบิลเบานะครับหนึ่งลูกนะครับกับคาดิสนะครับผมครบกันสี่คู่แล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรก ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับต่อปอปอแอสตันวิลล่าให้ ต่อไปที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่ที่สองไมล์กับมุนเช่นกันบลักนะครับให้รองที่มุนเช่นกันบักราคาเสมอหรือปอปอก็ได้นะครับคู่ที่สามเอมโปลีต่อปอปอเจนัววัดกันที่เจนัวนะครับรองปอปอหรือรองที่ครึ่งลูกนะครับ เพราะว่าราคามันไม่น่าใช่ราคานี้นะครับ คู่ที่สี่คู่สุดท้ายเป็นแอตเลติกบิลเบานะครับอยู่ต่อที่หนึ่งลูกหรือใครได้ราคาที่ครึ่งควบลูกก็รีบจิ้มนะครับ ต่อให้กับคาดิสนะครับให้อยู่ต่อครบกันสี่คู่ให้พิจารณากันนะครับท่านนักลงทุนก็ขอให้โชคดีกันในค่ำคืนนี้ครับอีกเช่นเคยครับ ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าโดนใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมทางด้านของเพจของเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลาเช่นกันนะครับพบกันแบบนี้มีบทวิเคราะห์ดีๆ เน้นๆให้กันได้ทุกวันแบบนี้นะครับเราก่อนเกมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ